กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
เออขมิ้นขาว ชอบร้านเนี้ยเขาตอกให้เขาให้เยอะดีอ่ะ อืม เขาให้เป็นถาดอย่างนี้เลยจ้ะ สวัสดีจ้ะน้องกิ๊ก กินข้าวก่อนไปทำงานวันนี้งานบ่าย ตกไม่เถียง ทั้งวันนะ สามเดือน ว่าจะเล่าเรื่องปีนเขายังไม่ได้เล่าเลยเนี่ย เดี๋ยวไปถึงบ้านอาจารย์ก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ตลกมากเลย อืม อร่อย โอ้ยไม่กินซุปเนื้อเลย อร่อยครับอร่อย อืม หมดหมดครับไม่เหลือ อืมเนื้อโคตรนุ่มเลย อืม เนื้อนุ่มมากอ่ะ อืมไม่รู้เขาให้โคตรเยอะ ไม่รู้ถ้วยเท่าไหร่สงสัยเป็นร้อยนึงมั้งเนี่ย ผมมากินซุปเนื้ออย่างเดียวก็อิ่มแล้วมั้งเนี่ย ดูเนื้อดิซุปเนื้อ สวัสดีครับพี่เอ๊ะ สวัสดีครับพี่เอสสบายดีเนาะโหร้านนี้ดีว่ะ อร่อยอ่ะ
อะไรนะ
อร่อยครับอร่อย
ได้ยินไม่ชัด
ซุปเนื้อถ้วยเท่าไหร่ครับ
นะ
ซุปเนื้อถ้วยเท่าไหร่ครับ
60นะ
60 บาทมาเจ้าคิดว่าเป็น100
เอาแค่นี้พอเอาแค่พออยู่ได้กัน
60 บาท
แสดงว่าเพิ่งมาครั้งแรก เพิ่งมาครั้งแรกเหรอ
มาหลายครั้งแล้วครับแต่ไม่เคยสั่งซุปเนื้อ นี่สั่งครั้งแรกครับ
อ๋อ อ๋อ เราแค่ว่า
อาจารย์อยู่บ้านครับ
พออยู่กันได้เขาได้กินเราอยู่ได้พอ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
อย่าเอาเยอะ
โหโคตรดีอ่ะ เฮ้ย ต้องมานะสายเนื้อบอกเลยโคตรนุ่มอ่ะนุ่มละมุนลิ้นมาก เนื้อแบบ นุ่มนิ่มมาก ซุปเนื้อโคตรอร่อยอ่ะ60 บาทขายได้ไงวะ ซุปเนื้อผมอยู่ร้านอิสลาม เมื่อกี้จะบอกว่าสาธุบอกไม่ได้ ร้านนี้ครับเป็นอิสลาม รายการสดครับ 3:30 ถึง 3:45 ถึง 4:30 โอ้โห นี่เดี๋ยวถ่ายให้ดู เดี๋ยวหาว่านี่ เดี๋ยวหาว่าหยอแหย่ดู ดูต้มเนื้อดูทุกคน อันนี้ตักกินแล้ว 4-5 ชิ้นนะ ตักไปแล้ว 4-5 ชิ้นนะ ไม่ใช่เนื้อไม่ใช่เศษเนื้อนะจ๊ะดูทุกคน ไม่ขี้เหร่นะจ๊ะ ไม่ใช่คลอง13จ้า หทัยราช ชื่อร้านอะไรวะ ข้าวแกงก้นหม้อใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่แหละจ้ะ ใกล้ๆบ้านอาจารย์นี่แหละจ้ะ
เป็นเนื้อเสือร้องไห้
อ๋อเนื้อเสือเนื้อเสือ ป้าเขาบอกเนื้อเสือ อร่อยอ่ะ กินขมิ้นชันโคตรเข้าเลย สวัสดีครับ หลายเนื้อบอกเลยต้องมานะ เขาใช้เสือเนื้อเสือร้องไห้ทำ เขาใช้เนื้อเสือร้องไห้ทำอ่ะ โหร้านนี้สุดว่ะ โคตรชอบเลย นานๆจะเจอร้านแบบนี้ที่ต้มเนื้อเปื่อยๆใช้ลิ้นดุนก็ดูลิ้นใช้ลิ้นดุนก็เปื่อยแล้วอ่ะ ไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ วันหลังบอยปัดมาร้านนี้ปัดชอบกินเนื้อ ปัดต้นกล้าอ้นอะไรพวกนี้ชอบกินเนื้อ แล้วถ้วย60 บาทไม่แพงเลยบอกเลย ตอนแรกจริงนะตอนแรกคิดว่า100โอ้โหมีแต่เนื้อนั่นเลย ไม่ใช่เสือ สวัสดีครับทุกคนทั่วมา สวัสดีครับ โคตรร้อนอ่ะ กับข้าวก็เผ็ด ต้มก็ร้อน
มาหา
ไปรับ บ่ายโมง 45จ้ะ รอบหมุน บ่ายโมง 45
อาหารเย็นข้างหน้าเลยมา นั่นแหละข้างหน้าเลย ไปหาดใหญ่ ใช่ไหม
ไปตั้งวัน
ของเหรอ โอ้ยเมื่อก่อนมาไปกับป๋าประจำอะทั่วประเทศไทย ป๋าให้ไปนั่งเป็นเพื่อนเพื่อนคุย
นั่งหลับไปเลย
ลากกรุงเทพยันเชียงใหม่ ป๋าบอกโอ้ยไม่ได้ ตื่นทีเดียวตรงไหนอ่ะปั๊ม เซเว่นครับซื้อหนมครับ นอกนั้นหลับ กินเสร็จหลับ
นี่ผมจะไม่ค่อยเอาเด็กรถไปหรอกมันไปแล้วมันหลับ
หลับใช่ไหมไม่ได้ช่วยเรา เออ รถไปก็ขับหรือว่า
สวัสดีครับอุ้ย
แล้วแต่งาน ไปแล้วบางครั้งก็ใช้เป็น
อุ้ยทำไมคนในโรงแรมมันน้อยจังวะ
แต่ว่า
ฮะ
งาน
ไปดูคนในโรงแรมหน่อยมันน้อยจัง
มันก็ใช้คนงานแล้วแต่ว่าผมทำคนเดียวผมก็ได้แค่แรงด้วย
พวกเราพวกดื้อไม่จองเหรอห้องพักอ่ะ
เก่งเราก็เลย ป๋าก็
กะเพรา ผัดเผ็ดเป็ดย่าง อ๋อ ดีแล้ว สวัสดีครับทุกคน ร้านเดิมจ้ะ ไป ไล่คุณแก้วเดี๋ยวไปเนี่ย โอ้โห อร่อยมากเดี๋ยวโคตรเผ็ดอ่ะ อร่อยครับพี่เล็กนั่งข้าวกัน อร่อยมากเลยพี่ เนื้อเขาเปื่อยมากเลยอ่ะพี่เล็ก สวัสดีครับเนื้อเขาเปื่อยมากเลยพี่ โหแบบใช้ลิ้นดุนดุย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 ก็ละลายแล้วอ่ะเขาใช้เสือร้องไห้ร้านอิสลาม
แม่จะไม่กินอ่ะหน้าบ้าน ที่ร้าน เบื่อแกงไป
นุ่มมาก
แกงไปไปมา
ครับ วันนี้ มีอ้น มีอ้นมีผม มี ต้นต้า3 คนครับแล้วก็พี่ปา อาจารย์บอกอาจารย์บอกดีแล้ว
เดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟังเมื่อวาน
ยังไม่หมด อร่อยมากครับร้านนี้อร่อยมากเลยต้มเนื้อ ล่าสุดพี่เล็ก ซื้อหม้อหุงข้าวมาเรียบร้อย10 ลิตร หม้อหุงข้าว10 ลิตร แล้วก็ข้าวสารเตรียมตัวไปแจกคนไร้บ้านเหมือนเดิม เร็วๆนี้
บ้านเต็มเลยยังมี ก็แบบนี้ไงก็แบบนี้ไง แกไปแถวเลยดีกว่า
อนุโมทนาสาธุกับพี่เล็กด้วย ขอบคุณครับ อยากกินขนมจีนน้ำพริกอยากกินครับ ผมเป็นคนชอบกินน้ำพริกขนมจีนน้ำพริกมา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 ก เดินที่สู้ร้านเขามากเลย เศษเนื้อก็ยังไม่เหลือ โอ้โห เด็ดมากร้านนี้
อะไรนะ
เรามาดูกันว่าค่าเสียหายเท่าไหร่ อ้าว เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ฝนหยิก
ไม่อีกเหรอจ๊ะ
ซุปเนื้อดี
<laughs> กินอะไรอีกแล้ว
ร้านนี้ซุปเนื้อดี
ร้านไหนพี่หมีร้านเดิมหรือเปล่า
เขามีขาวัว เขามีข้าวขาวัวด้วย เฮ้ยมันกลับกล้องไงวะเนี่ย
อ้าว
เขามีข้าวขาวัวด้วย
เออไม่เคยเห็นเลยอ่ะเคยเห็นแต่ข้าวขาหมู
เมื่อกี้พี่กินอันนี้โคตรโคตรเปื่อยอ่ะใช้แค่ใช้ลิ้นก็นี่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก็เอาเชือกไปด้วยใช่ใช่
ก็ ละลายแล้วอ่ะ
ถ้าไปรอบเนี้ยคิดว่าต้องเอาอะไรไปทำสัญลักษณ์ว่าเราเดิน
ใช่ อะไรนะพี่
มาแล้วตรงนี้ตรงนี้มันจะได้ช่วยให้เรา
ละลายในปากไม่ละลายในท้องวะซ่านพี่เขาบอก
กระชับพื้นที่ได้มากขึ้น ถ้าจะไป
นี่ครับพี่
หากันนะ
มีกับข้าวสองอย่างครับแล้วก็มีต้มเนื้อถ้วยหนึ่ง
ถ้าอยากไปแบบสนุกสนุกนะเอาสนุกนะไม่ต้องแบบ มุ่งตั้งหน้าตั้งตาหาไปเลย
110 บาทพระเจ้าทอสถูกมาก อันนี้60 บาทดูถ้วย ถ้วยขนาดนี้ นี่ถ้วยอย่างนี้60 บาทอันนี้ถ้วยใหญ่นะไม่ได้ถ้วยน้ำจิ้มนะ โคตรถูกอ่ะ เออ แต่โคตรเผ็ดอ่ะใครไม่ชอบทานเผ็ดไปร้านอื่นนะ แต่ร้านนี้เขาก็มีไม่เผ็ดก็มีข้าว
อ่ะทุกคนดูดูพี่หมีกินข้าวไปก่อน กินเสร็จแล้ว
ครับขอบคุณครับ
พี่หมีอวดอวดกับข้าวอีกแล้วครับท่าน
ไม่ได้ยินฝนพูดเลยอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ยินเลยเหรอได้ยินไหมพี่หมี
เตรียมตัวไปทำงานแล้ว
พี่หมีได้ยินไหมคะ
เฮ้ยถูกนี่ร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้
อ่ะ ก็ว่าพูดไปตั้งนาน
ร้านนี้ร้านนี้ ฝนแกไม่เปิดเสียงวะ นี่ร้านนี้
หนูเปิดแล้วนะ หนูเปิดแล้ว
เฮ้ยอันนี้พูดจริงนะอันนี้พูดจริงแบบว่าไม่ได้อวยร้านนะ
ใช่พี่หมีพูด
พูดจริงแบบไม่ได้อวยร้านนะ คือไม่ได้กินแบบว่าเนื้อไอ้พวก เนื้อเปื่อยที่มันแบบว่า เนื้อเปื่อยที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมุ่นแบบเนี้ย นานแล้วอ่ะ ปกติมันต้องเหนียวเหนียวใช่ป่ะ ปกติมันต้องเหนียวเนาะ
ไม่รู้ไม่เคยกินเนื้อ ได้ยินอยู่ไหมเนี่ยได้ยินไหม
เด้เดี๋ยวนะ
พี่ไม่ได้ต่อบลูทูธหรือเปล่า
ทำไมพี่ไม่ได้ยินฝนวะ อ๋อพี่ไม่ได้ปิดเสียไม่ได้เปิดเสียงตรงนี้ลืม
โอ้ย <laughs>
เออได้ยินแล้ว เฮ้ยปกติอ่ะ เราไปกินร้านพวกนี้มันต้องเหนียวดิ เข้าใจป่ะ
ไม่รู้หนูไม่เคยกินเนื้อ
เอาเหรอ
<laughs> หนูไม่กินเนื้อ
ปกติมันจะเหนียวนะ ที่ไปกินน่ะมันเหนียวแทบทุกร้านเลย
อืม เสียงหนูเบาโอเค พี่หมีครับพอจะมีเบอร์ลุงเจ้าของที่ไหมอะ
ที่ไหนอ่ะ
ที่เขาอ่ะ
ไม่ให้
<laughs> เอา
เอาไปทำอะไรอยู่ตรงเรียบวารี47จ้ะ
น้องก๊อฟจะไปหาโทรศัพท์ให้
ไม่ให้ไป
เอา เขาจะรวมตัวไปหาโทร